สวัสดีครับพบกับผม Chaikuangchanal ฮะวันนี้จะมาเล่นเกม 12 หางออนไลน์ ซึ่ง ผมก็ เล่นได้นานแล้วแหละโดน แลกรหัสนะแล้วมันเกรียนฮะ แลกมา3ครั้งแล้วครั้งที่3เนี่ย คนมันเกรียนฮะเกรียนมันก็เลยลบตัวผมไปฮะ มัน ขนาดไหนฮะจุดๆขนาดไหนฮะ เหี้ยขนาดไหนครับโอ้ดูแม่งเนี่ย โอ้สุดยอด เนี่ยเล่นมาถึงเวล 45 เนี่ย เจนเนอเรลแล้วเนี่ย ต้องมานั่งเล่นใหม่ฮะ ตอนแรกผมเล่นกิ้งก่า เนี่ยฮะนี่ก็เล่นเกม 12 หาครั้งแรกด้วย เดี๋ยวพ่อฮะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเดี๋ยวอัพโหลดนาน วันนี้จะมาทำอะไรน่ะเหรอครับ
สวัสดี พอมีเวลาช่วยงานที่กิวบ้างไหม
วันนี้จะมาเล่นด่าน 4/6 ซึ่ง เราจะเล่นกากๆแบบสดๆกันเลยฮะเอาไปสด เฮ้ย จะมาไหมเนี่ย ไม่ เฮ้ยไม่ใช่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  เอามา เฟล
ขอให้สนุกนะ
ไม่ โน ไม่ไหวแล้วครับ เอาไม่ เผลอไปคีย์สตาร์ทเลยแม่ ติด ผมเป็นหัวกิวนี่ฮะลืมแนะนำ กิวผมใครอยากเข้าได้นะฮะ รับไม่จำกัดเวล เพราะผมเวลผมก็น้อยเหมือนกัน ชื่อกิวอัลติเมทตี้นะฮะ เวล 1ยัน เวล 80ก็เข้าได้ฮะเข้าได้หมดยันตันนะฮะ แต่เวลตันคงไม่เข้าอะเขาคงไปเข้ากิวอื่นที่มันโหดๆกว่านี้ฮะ
ไง วันนี้ทำอะไรดีล่ะ
ผมมันกากเยสเจอแล้วตัวที่ทำตะตะตานตานตานตะอ้าว ตุ้ย ถีบบอก ตะตะตานตานตานตุ้ย ตะตะตานตานโอ้ยเราจะร้องไปกี่รอบเลย เฮ้ยกูอยากเวลเหมือนกันนะ มันเป็นเรื่องที่ชั่วร้ายมาก สัจเตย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 ยเตยยยแฟบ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 ไม่ใช่ครับ ไม่เชื่อ โอ้ไม่เล่นแม่ง เราเปลี่ยนใจแล้วไป PVP ดีกว่า เขาท่าครับ เยสหมา47มาเหอะรับทุกเวลครับเราจะไปตายกัน เล่นให้ดูสัก5รอบเอ้ยไม่ใช่ดิเอาสัก3รอบกัน5รอบคลิปยาว
โชคดีนะ
ตะตะแตนแตนแตนตะตะแตนแตนตะตะแตนแตนแตนตะตะแตนแตนมาแล้วครับ เย็ดโห มาแล้วครับบัฟก่อนนะ
Brave Spirit
บัฟไปนี่ก่อนนะ
เก่งจริงก็เข้ามา
เข้ามา เขาจะ
ถ้ายกเลิกเยอะ ฮึบ
เฮ้ย
เยอะ
โบกวิสัยตายซะ
เยอะ
ตายแคนเซิลไม่ได้แดกหรอกครับ
เยอะ ฮึบ เยอะ
ผมจะไม่เคยเล่นหมาก็เถอะนะ แต่ผมเข้าใจว่าหมามันเล่นไง ผมก็กำลังศึกษา
ผมเขี้ยวดาบ
ไม่นะอะไรเอ้าเราเอา skill ออกไปเพื่อ
Brave Spirit
โอ้โอ้โอโน
เยอะ
ผมเป็นหมาเบสแท้นะมีประสงค์แค่เดียวคือ buff ทำให้มันวิ่งเร็ว โอ้ใจอ่อนนะ ไม่ชอบตีไก่
โปรโวก
ตีไก่มันนะฮะ
เยอะ
โอ้ ไปไปไป
เยอะ
9 20 21 22 23
เยอะ
24 25 26
เยอะ ฮึบ เยอะ
ก็
Brave Song
เฮ้ยใช้ผิดชิบหายละ
เยอะ
เฮ้ยแล้วฟื้นเลือดหาแม่สิ
เยอะ
เอาให้เรื่องจบเร็วๆเลยไหม เอา มานั่งหาพระแสง
Brave Spirit เยอะ
ปั๊บ
เยอะ ฮึบ เยอะ
จะผ่านไหม
Art Cancel เยอะ ฮึบ เยอะ
จบ
โอ้ย มืดจัง
เรียบร้อยครับ ตาแรกผ่านไป ไวเหมือนโกหก ดู skill ผม up เลยครับ ชาร์จแม่งก็ไม่ up อัพนี่อย่างเดียวส่วนไอ้นี่ ความจริงไอ้นี่ไม่อยากจะ up เลยฮะแต่ถ้าไม่ up มันก็ไม่ได้เล่น ก็เล่นไม่ได้ รอนี่รอหมาดำกับไอ้เนี่ยฮะ
ไง ตอนนี้มีคำขอให้ช่วยเข้ามาเยอะเลยล่ะ
ตาที่สองฮะ เอื้อ ไม่อยากให้คลิปนานอัพโหลดนานด้วยใช้โปรแกรมแฟบถ่ายอยู่ มันอัพโหลดเป็นวันเลยนะ ใครอยากจะบอกให้ ถ้าครั้งนี้หาไม่เจอภายใน5ครั้งเอ้ยถ้ากดจอยแล้วไม่เจอใครภายใน5ครั้งก็จะ ไม่เล่นแล้วฮะตัดใจแล้ว คุณผู้ชมจะเอาไงเอ้ยเย็ด เดี๋ยว กดเฮีย หนึ่ง เย็ด เย่ เล่นมา60ชนะมา61ครั้งแพ้ไป186ครั้งครับ
ขอให้สนุกนะ
เป็นไปไงครับเป็นไปได้ไงก็ไม่รู้ เสียดายฮะ เสียดายอย่างหนึ่งก็คือ ไอคนที่มันลบตัวละครผมอะมันโดนเจม จัดการเรียบร้อยครับ แป๊บขอแป๊บขอกินเป๊ปซี่ก่อน
Brave Spirit
ลงไปลงไปลง ไอ้
Blade Fang
หลบวิ่งไปโอ้เป็นแฟนดับเบิลอาร์ครับ ไม่ได้ไงเฮ้ยเราโง่ไม่โพวกอ่ะ
Provoke
นี่นะตีมันเบยตีแม่งเบย นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ย ทุย เอือโดนไป60ชิบหายติด เคาน์เตอร์เรียบร้อย
Art Cancel Brave Spirit
ต้องการให้เกมจบเร็วๆจริงๆเลย ไม่เหมือนไอ้นั่นเลยว่ะ
ดาบคืนสนอง
เอื้อคืนสนองไม่ได้คืนแล้ว
ข้าขอพักสักครู่นะ
ครั้งสุดท้าย ครั้งที่สองผ่านไป ไวเหมือนไม่โกหกเอาทุย ไวเหมือนโกหก นี่วิธีเดียว
ไง วันนี้ทำอะไรดีล่ะ
อาจจะไม่อัพโหลดก็ได้ อย่าเอ้ย23เย็ดแต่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 เย็ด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 
ทำให้เต็มที่นะ ฉันจะเอาใจช่วย
เพิ่งจะเจอเวลนี้มา PVP แล้ว PVP ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเวล70 80เจอหมดแล้วครับ แพ้หมด เจอคู่ต่อสู้ชนะ
Brave Spirit
แต่เลือดไปกว่ามากกว่าเราอีกอะเฮ้ยลบ เฮ้ย เฮ้ยไม่ทัน
ถ้ายกเลิก
เอ้ย ไม่ทันอ่ะทำไมอ่ะนิสัย
Provoke
ตายตายเอื้อ เฮ้ยมันบัดเบิร์นไม่ได้แล้ว แฟกควายเอ้ย สมน้ำหน่ะ
จิตกล้าหาญ Blade Fang
สละวัวเจาะไม่กินแครอทอร่อยน้องพี่ โอ้จบเร็วจัง
ข้าขอพักสักครู่นะ
พอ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 